เอาแล้วครับพี่น้องครับ ขับรถผ่านบังเอิญมาเจอครับ แหล่งผลิตตู้ลำโพงอีกหนึ่งที่ ว้าความโชคดีของบองดำแท้ เอาสวัสดีครับผมสวัสดีทักทาย ชาวเครื่องเสียงผ่านทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยละกันครับผม วันนี้ขับรถผ่านมาทางนี้ก็เห็นเขาวางตู้ กำลังทาสีผมก็เลย น่าจะเป็นแหล่งผลิตตู้อีกหนึ่งที่แหละที่อยากนำเสนอนะครับ ก็จริงด้วยครับผมนะฮะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำความรู้จักกับเจ้าของเขาดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมนัทมิวสิกครับ
อยู่ที่ไหนนี่
บ้านค้อครับบ้านค้อตำบลทุ่งวังครับ
ทุ่งวัง
อำเภอสตึก
สตึก
ครับ
โอ้ บังเอิญมากเลยนะนี่ เซอร์ไพรส์มากเลยโอ้กำลังทาสีอยู่พอดีเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
เอ้าทำตู้นานยังเนี่ย
ได้สักพักแล้วครับแต่ว่าช่วงเข้าพรรษาไม่รับงาน
เอาทำไมอ่ะ
ยุ่งกับนาครับ
ยุ่งกับนา
ใช่
ทำนาด้วย
ทำนาด้วยครับ
ความเป็นไปมาไงถึงได้มาทำตู้ครับผม
ทำลองเล่นเครื่องเสียงนะครับตู้ BV
อ่า
แล้วทีนี้เราอยากได้ตู้เป็นของตัวเอง
อ่า
อยากได้เสียงเป็นที่เราชอบ ผมก็เลยซื้อไม้มาทำแก้ไขจุดบกพร่องที่เราได้เจอมาครับ
อ่า อ่า
แล้วทีนี้เราก็ได้สูตรมาสูตร BV ของเราเองมาครับหมดเยอะเหมือนกันหมดไม้ไป 6-7 แผ่นกว่าจะได้ตู้หนึ่ง
จริงเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวทดลองที่เราคิดค้นที่ว่าจะเป็น BV ของเราเองอะนะ
ใช่ครับตู้แรกครับ
คือมันต่างจาก BV อื่นๆยังไง
มันจะนุ่มกว่าครับนุ่มกว่าแล้วก็กระเดื่องออกเร็ว
นุ่มกระเดื่องออกเร็วกว่า
ใช่ครับ
อันนี้คือ
เสียงมันจะไม่ค่อยแหบ
เสียงมันจะไม่ค่อยแหบ
ใช่ครับ ครับ
อันนี้คือคิดค้นเองนะ
ใช่ครับรับประกันครับมาวัดได้ครับ
ไอ้ยะ
ไม่หวงครับมาวัดได้เลย
เฮ้ยแต่เสียดายมากเลยวันนี้
ครับ
น่าจะเป็นตู้ส่งลูกค้า
ส่งครับ ใช่ครับ
เสียดายไม่มีตู้ให้ลองฟังเสียง
รอบหน้าครับ
รอบหน้าเนาะ
รอบหน้ามีเสียงแน่นอน
อ่ะเนี่ยที่เราคิดเป็นสูตรของตัวเองอ่ะ BV เป็นของตัวเองอ่ะมีกราฟให้ดูไหม
มีครับ
กราฟแบบ ที่ยังไม่ได้จูนนะมีไหม
กราฟที่ยังไม่จูนนะครับ
เอาดูกราฟไปก่อนก็ได้
ครับ
นี่นะ เห็นบ่เห็นบ่น้องพี่น้องอันนี้ครับ อันนี้เป็นของตัวเองเลยนะ
ใช่ครับ อันนี้ยังไม่ผ่านการจูนอะไรครับ
ยังไม่ผ่านการจูนนะ
ใช่ครับ
ก็คือวัด ตู้ที่เราทำ
ใช่ครับ ใช้ไมค์จ่อหน้าตู้เลย
แบบนี้เลย
ใช่ครับ
งานดิบเลยนะพี่น้องครับผมนะ โอ้โหอ่ะดูกราฟใหม่สิ เลื่อนกราฟมา นี่ฮะอ่ะเห็นไหม อันนี้ครับของ BV นะครับผม สูตรนี้ตั้งชื่อยัง
ก็นัทมิวสิกเลยครับง่ายๆใช่ครับก็นัดเลยช่างนัดเลย
BV นัทมิวสิกนะ เอา เสียดายมากเลย
ไม่มีเสียง
เดี๋ยวพาดูงานก่อนเอา
ครับ
ดูงานดูข้างในได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ข้างในตู้นะ
ได้ครับได้
โอ้โหอันนี้เป็นหูจับไม้
ไอ้ตัวนี้มันจะพ่นหูจับไม้ครับมันจะพ่นสีระเบิดไปรอบแรก
อันนี้รอบแรกนะ
ใช่ครับสีระเบิดของ epoxy ด้วย
เนี่ยตัวนี้
ใช่ตัวนี้ครับใช่ครับ
ที่เราใช้ ตัวนี้ครับผม
ของดีครับ
เนี่ยตั้งแต่คิดตู้สุดนี้มาเนี่ย ปล่อยไปกี่ใบแล้วนี่
40 กว่าใบครับ
40 กว่าใบแล้ว
ใช่ครับล็อตนี้อีกรวมล็อตนี้นะครับ
รวมล็อตนี้นะ
ใช่ครับ
ไอ้ยะ
40 กว่าใบ
มวยซุ่มเนี่ยนี่
<laughs>
<laughs> เอา สาย BV ครับผมโอ้เสียดายเอาดูกราฟไปแล้วก็มาดู นะครับ รายละเอียดของงานเขานะครับอันนี้ใช้ไม้อัดของอะไร
ไม้อัดตาภูเขาแท้ครับ
ภูเขานะ
ใช่ครับตาภูเขา
อันนี้คือรองพื้นอยู่เนาะตัวนี้
ใช่ครับรองพื้นอยู่ครับยังไม่เก็บงาน
รองพื้น
เราจะมีเก็บงานอีกครับ
เอาสีระเบิดรอบเดียวยังสวยงามเลยนั่นนี่
ครับ
ต้องทากี่รอบครับ
สองรอบครับ
2 รอบ
ผมพ่นในสองรอบ
พ่นให้2 รอบเลยนะ
ใช่ครับต่อหนึ่งใบพ่นสองรอบแล้วมีขอบเหล็กเหล็กหนาด้วย
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
เหล็กหนามาก
รอบนี้กี่ใบนี่
20 ใบครับ
20 ใบนะ
ครับส่งตามเจ้า
ไอ้ใบเท่าไหร่เนี่ยเราขาย
สองถ้าเป็นหูจับไม้ครับหูจับไม้ตะแกรงฉีกมีเพจหลังให้ใบละ2,900
เฮ้ย
2,900ครับ
จริงอ่ะอาจารย์นั้น
ใช่ครับ
เฮ้ย
แต่ถ้าเป็นหูจับเหล็กเพิ่มมาอีก300
ถ้าเป็นหูจับเหล็กเพิ่มมาอีก300
ใช่ครับก็จะเป็น3,200
เป็น3,200
ครับ แล้วเป็นตัวท็อป3,600
ตัวท็อป3,600ตัวท็อปนี่ได้อะไรบ้าง
ตะแกรงปั๊ม ตะแกรงปั๊ม
ตะแกรงปั๊ม
หูจับเหล็ก
หูจับเหล็ก
ก็เพจครับ
ขอบเหล็กเพจ
ครับ
เอาตัวรอง
ตัวรองก็จะเป็นตะแกรงฉีก
ตะแกรงฉีก
ครับแล้วก็
หูจับ
หูจับไม้เอ้ยหูจับเหล็กหูจับเหล็กครับแล้วก็เพจหลังเหมือน
เหล็ก อันนี้คือ3,300 3,200 3,200มี3,600
3,200ครับ ครับ
3,200แล้วก็ 2,900อันนี้คือหูจับไม้เป็น2,900เนาะ
ก็2,900ครับ ใช่ครับ 2,900 ตะแกรงฉีก
ตะแกรงฉีก ขอบเหล็ก
ขอบเหล็กเรามีโลโก้ของนัทมิวสิค
ไอ้เหี้ย
ครับ
เฮ้ยน่าสนใจมากเลยนะ
ก็
ราคาได้เลย
อยากให้ฟังเสียงครับแต่เสียดายเนาะวันนี้ไม่มีเสียง
ใช่เสียดายมากเลยไม่มีเสียงครับผม
ครับเสียดายมาก มันเจอกันโดยบังเอิญ้
โอ
อันนี้เป็นช่าง
นะ ทีมงานช่างครับผมนะ
ทีมงาน ทั้งรับงานทั้งทำตู้
แล้วปกติพื้นฐานเราทำงานรับงานเกี่ยวกับอะไร
พื้นฐานผมเป็นช่างภาพครับ
ช่างภาพ
ไม่เกี่ยวกับเครื่องเสียงเลย
ไม่เกี่ยว
ใช่ผมรับงานถ่ายภาพมา8-9 ปีแล้ว
เอ้าแล้วทำไมคิด ไปไปมามาถึงคิดค้นตู้สูตรนี้อ่ะ
ก็เริ่มต้นเลยที่ผมเล่นเครื่องเสียงมาช่วงเดือนมกรา ปีนี้แหละผมเล่นเครื่องเสียงเลยครั้งแรกเลยเล่นมกรา
เริ่มเล่นมกรา
ครับแล้วก็รับงานมาเรื่อยๆแล้วทีนี้ก็เลยนั่งไปนั่งมาก็อยากทำตู้เป็นของตัวเอง
อืม อืม
แล้วก็เราใช้ BB อยู่แล้ว
อ่ะฮะ
เราก็เลย นั่งทำตู้แก้จุดที่เราแบบอยากได้
อ่า
จนได้มาเป็น BV ของตัวเองครับ
เอาแล้วความรู้การจูนเนี่ยอาจารย์ได้มาจากไหน
ให้คนที่รู้จักกันมาจูนให้ครับ เรายังไม่เก่งการจูนเท่าไหร่
อ๋อก็คือให้คนที่เก่งในเรื่องของการจูนเขามาจูนตู้นี้ใบนี้ให้เรา
ใช่ครับ เขามาประมาณ3 รอบ
มาจูนตู้ใบนี้นะ
ใช่ครับมาเช็คให้ว่าเสียงยังไม่โอเคผมก็ไม่ให้ผ่านผมก็แก้ทำใหม่
แก้ใหม่
ใช่ครับหมดไม้ไป 6-7 แผ่นนะครับ
จนอันที่ทำขายนี่คือสมบูรณ์แบบแล้ว
สมบูรณ์แบบแล้วครับสมบูรณ์แบบ
สุดยอดเลยครับ ให้ดูทีมช่างเขาทำงานหน่อยสิ
ลุกไหม
ถ้ากัน
ตัวหน่อย
โอ้ยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> ทำอะไรอยู่รองสี
นี่ไอ้คนใหม่ครับในช่างใหม่
ไหนคนใหม่ โอ้นี่บ่คนนี้บ่
ตัว
โอ้เอาขยันหน่อยเอา นี่ฮะ
ยังไม่เก็บงานนะ
รถ อันนี้คือสีรองพื้นสีดำครับผม
ครับ
ก่อนที่จะไอทำสีระเบิดนะครับ
ครับ
เอา พาดูข้างในก่อนนะนี่ก็ BV นี่แหละแต่ว่าเป็น BV ของสูตรของนัทมิวสิกนะครับ เขา ลงทุนที่จะว่าแก้จุดบกพร่องที่เจอ
ครับที่เจอก็มีแต่มีแหบแล้วก็เดืองออกเร็วหน่อยครับ
เพราะ อันนี้ก็คือปรับจูนตู้จนได้สูตรของตัวเองแล้ว
ใช่ครับ
ใบละ 2,900 เองพี่น้องเอา
9ครับ
พิจารณาเอาแล้วกันครับผม ส่วนเรื่องเสียงนี้เอ้าถ้า FC เขาอยากมาฟังเสียงพอจะมีให้เขาฟังไหม
มาฟังได้ครับเดี๋ยวเสร็จตัวนี้เราผมก็ลองเสียง ครับ แล้วผมจะขึ้นงานไปอยู่6 ใบ
6 ใบไว้สำหรับ
จะทำเป็นของตัวเองนะครับ ผมจะทำเป็นของตัวเอง12 ใบไว้ออกงานเวทีครับ ครับ
แล้วก็ถ้าใครสนใจตู้สูตรนี้ก็อยากซื้อก็มาฟังที่นี่ได้นะ
ครับบ้านค้อตำบลทุ่งวังครับ
ติดต่อได้ทางไหนบ้างครับนี่
ช่องทาง Facebook ก็นัทมิวสิกช่องเฟซนะครับ
ภาษาไทย
ภาษาไทยเลยครับนัทมิวสิก
นอหนูไม่หันอากาศทอทหาร
ขึ้น ใช่ครับแล้วก็ขึ้นเป็นรูปผมใส่เสื้อสีขาวใส่หมวก ครับแล้วก็เบอร์โทรก็ 0650284171 ครับ
ครับผม
ครับ
น้องใหม่ในวงการทำตู้เลยพี่น้องครับผม แล้วจะทำแค่สูตรเดียวบ่
ตอนนี้คิดค้นได้สูตรเดียวครับ
สูตรเดียว
แต่ว่าอนาคตจะเป็นเทอร์โบครับเร็วๆนี้ครับ
อ๋อเราจะขยับไปอีกสูตรหนึ่งก็คือเทอร์โบแต่ว่าจะเป็นเทอร์โบที่เราคิดค้นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับเทอร์โบยังคำนวณห้องไม่ได้ครับตอนนี้มันมีแบบอยู่แล้วครับแต่ยังคำนวณห้องไม่ได้มันอยู่ในคอม ครับผมทำกราฟิกในคอมครับมันจะ ละเอียดกว่ามีมิลมีอะไรครบครับ มันจะออกแบบง่าย
โอ้ช่างถ่ายภาพ
ครับ
มาเดินสายงานตู้ลำโพงครับพี่น้อง
เรา จบคอมใหม่แล้วครับ
สุดยอดเลย เอาสนใจก็ฝากไว้อีกหนึ่งค่ายหนึ่งเจ้านะครับหนึ่งแบรนด์ครับผมอยู่ที่บ้านค้อ ตำบล
ตำบลทุ่งวัง
ทุ่งวัง
ครับ
อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนะครับ ก็ Facebook ก็นัทมิวสิก
นัทมิวสิกครับ
นอหนูไม้หันอากาศทอทหารแล้วก็มิวสิกวักมิวสิกเนาะ
ทหารแล้วก็มิวสิกเลย ครับ
ก็จะขึ้นเลยเป็นผู้ชายใส่เสื้อสีขาว
ขึ้นเลย ครับใส่หมวก ครับ
เนี่ยสถานที่ผลิตตู้ลำโพงนะครับ
ในใกล้ฟางนี่ยังไม่ฟางออกพอดีเลี้ยงวัวด้วย
<laughs> เอา
ทำหลายอย่าง
ทำหลายอย่างนะ
ครับ
ตอนนี้ก็ทำนาปังด้วย
ทำนาปังครับดูชุดอะ <laughs> จากโคลน
<laughs> แสดงว่าเพิ่งมาจากนาแน่นอน
เพิ่งมาจากนาเลยครับเพิ่งมาจากนาก็มาเจอกันพอดี
ความโชคดีความบังเอิญนะครับที่ทำให้ผมเดินทางมาทางนี้แล้วก็มาได้เจอกันครับ เอาแล้วถ้ามีร้านเขาอยาก ให้ทำส่งเนี่ยทำส่งไหม
ร้านหลังไมค์ครับมีทำส่งได้ครับ
ร้านก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ
ราคาถูกใจแน่นอน ได้ครับถูกใจแน่นอน
หลังไมค์
ครับหลังไมค์ ราคาถูกใจแน่นอน
ส่วนร้านนี่ก็คือทักคุยกันหลังไมค์ดีกว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นคนที่จะต้องการใช้แบบเอาไปใช้งานเนาะ
ครับ
ก็ราคาตามที่บอกก็คือหูจับไม้
ครับ จับไม้
ขอบเหล็ก ตะแกรงฉีก
ตะแกรงฉีกครับ 2,900 ครับ
2,900 ถ้ารองท็อปก็
หูจับเหล็กครับหูจับเหล็ก
3,200 หูจับเหล็กนะ
ตะแกรงฉีก
ตะแกรงฉีกเป็น 3,200 แต่ถ้าตัวท็อปเลยก็คือ
ครับ 3,600
3,600 ตะแกรงปั๊ม
ครับ แล้วก็หูจับเหล็ก
หูจับเหล็กครับผมนะก็ตามนั้นครับพี่น้อง เดี๋ยว โอกาสว่างๆโอกาสดีๆโอกาสที่ลงตัว
ครับ
ข้างหน้าทำตู้ไว้รองรับลูกค้า
ครับ
ให้ลูกค้าฟัง
ใช่
เดี๋ยวบางดำมาฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้
ครับ
เนาะ อันนี้ก็คือมาแนะนำคือมาไม่ใช่มาแนะนำหรอกคือมาเจอกันโดยบังเอิญ
ครับ
มันอาจจะฉุกละหุกนิดนึง
ครับ
ไม่ได้ฟังเสียงก็ได้ดูกราฟนะครับที่ยังไม่ทำการจูน ตามที่ให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่ากราฟมันเป็นยังไงครับผมอ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะมีกราฟยืนยัน
ใช่ครับ
แต่ถ้าจูนไปอีกผมว่าน่าจะแซ่บกว่าเดิมอีกนะ
<laughs> ผมว่าน่าจะได้ครับ
เอา ส่วนเรื่องเสียงก็ไว้เป็นโอกาสหน้าเนาะ
ครับ
ก็ฝากตัวเองหน่อยฝากเจ้าของหน่อย
ฝากช่องทางการติดต่อด้วยนะครับ Facebook นัทมิวสิกนะครับแล้วก็ตู้ลำโพงน้องใหม่ครับ ใบละ 2,900 ราคาน่าจะจับต้องได้สำหรับรากหญ้านะครับ
ครับผม ก
ก็ถ้าเป็น
็
งานถ่ายภาพรับถ่ายภาพด้วยครับแต่บางคนอาจไม่รู้จัก Facebook ก็ธีรพงษ์นัทเพชรหงส์ภาษาอังกฤษ ครับ
หรือไม่ติดต่อมานัทมิวสิกก็ได้
นัทมิวสิกได้ครับ
ครับผม
แล้วก็ผมจะส่งโปรไฟล์ของนัทธีรพงษ์ให้ครับครับ
ถ้าใครอยากได้ช่างภาพ
ครับ
ถ่ายรูปไม่ว่าจะเป็นงานมงคล
ครับงานมงคลสมรสงานบวชงานขาวดำรับหมดครับ
งานบวช รับหมดเนาะ
ครับ
รับปริญญา
รับปริญญารับครับ
นี่ช่างภาพอีกหนึ่งท่านของบุรีรัมย์ครับผม
รับทุกอย่าง ครับ ครับ
ส่วนใครที่ชอบชื่นชอบใน BB ก็ทักมาแล้วกันเนาะ
ขอบคุณมากครับทักมาเลย
นะเอาขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับพี่น้องครับผมอีก BB อีกหนึ่งท่านหนึ่งเจ้าหนึ่งแบรนด์นะครับที่อยู่บ้านค้อตำบลทุ่งวังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับ Facebook ติดต่อเข้าไปหาอาจารย์เขาได้เลยครับนัท มิวสิกครับผมนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ แค่นี้แหละครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
<laughs> เอาทีมงานลุย